ข่าวดีวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ รัฐแจกเงินสด สูงสุดคนละ หนึ่งพัน บาท โอนให้พร้อมกันทั่วประเทศ กดเงินสดใช้ได้เลย เงินอะไรดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ ทางรัฐบาลก็จะทำการจ่ายเงินให้พร้อมกันทั่วประเทศ ซึ่งก็จะได้รับสูงสุดถึงคนละ หนึ่งพัน บาท และสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ส่วนจะเป็นเงินอะไรและใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง ไปฟังรายละเอียดกันค่ะ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอนเข้าบัญชีให้ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็จะได้รับอยู่ สาม กลุ่มหลักๆด้วยกันก็คือ เงินอุดหนุนบุตร เงินผู้สูงอายุ และเบี้ยผู้พิการ ซึ่งแต่ละกลุ่มรับเงินช่วยเหลือคนละกี่บาท พร้อมอัปเดตปฏิทินการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบาง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มเปราะบางรับเงินช่วยเหลือเยียวยาประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกลุ่มเปราะบางมีอยู่ สาม กลุ่ม อันประกอบไปด้วย กลุ่มที่ หนึ่ง เงินอุดหนุนบุตรเดือนละ หกร้อย บาท เด็กแรกเกิดถึงอายุ หก ขวบ เด็กที่ได้รับสิทธิ์คือ ครอบครัวรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี รับเงินอุดหนุนจำนวน หกร้อย บาท ต่อไปกลุ่มที่ สอง เบี้ยความพิการเดือนละ แปดร้อย บาท อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีได้ หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพคนพิการจำนวน แปดร้อย บาท อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับเบี้ยยังชีพคนพิการจำนวน หนึ่งพัน บาท ต่อไปกลุ่มที่ สาม เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เดือนละ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทจ่ายเป็นขั้นบันไดดังนี้ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพจำนวน หนึ่งพัน บาท สำหรับปฏิทินการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ่ายวันจันทร์วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ่ายวันพฤหัสบดีวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ่ายวันศุกร์วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายวันอังคารวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายวันศุกร์วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายวันศุกร์วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายวันจันทร์วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายวันจันทร์วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายวันศุกร์วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายวันจันทร์วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายวันพฤหัสบดีวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายวันศุกร์วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากพ่อแม่พี่น้องมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินกลุ่มเปราะบาง ทั้งเงินอุดหนุนบุตร เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลทั้งหมดได้ที่ ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม.โทร หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ